สวัสดีค่ะ วันนี้นำบรรยากาศสวยๆมาฝากนะคะ ไร่ทองสมบูรณ์ค่ะ เขาจะตั้งอยู่ที่อำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมานะคะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวในแนวธรรมชาติลุยๆป่าเขาสไตล์คาวบอยค่ะ สนุกสุดเหวี่ยงกับกิจกรรมมันๆเยอะแยะมากมายเลือกได้ตามความถนัดความสนใจ และความแข็งแรงของหัวใจนะคะ สนุกสุดเหวี่ยงกับกิจกรรมมันๆ มีที่พักหลากหลายรูปแบบ ท่ามกลางขุนเขา ธรรมชาติที่สวยงาม บรรยากาศดีๆนะคะ วันหยุดนี้ไปเที่ยวกันนะคะ ไร่ทองสมบูรณ์ค่ะ จังหวัดนครราชสีมานะคะ ที่นี่นะคะ มีกิจกรรมให้เลือกอย่างหลากหลาย ตามความสนใจ ตามความชอบเลยค่ะ ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ เป็นสนามรถ เอ ที วี ค่ะทุกคน เป็นมอเตอร์ไซค์สี่ล้อนะคะ เหมาะสำหรับทุกคนในครอบครัวเลยนะคะ ขับไปตามเส้นทางที่กำหนดระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรค่ะ ชมวิวทิวทัศน์อันสวยงาม มีทิวเขาโอบล้อมนะคะ สูงสลับเตี้ย สวยงามมากค่ะ ที่นี่ไร่ทองสมบูรณ์ จังหวัดนครราชสีมานะคะ นอกจากนี้ค่ะ มีกิจกรรมขี่ม้า สนุกตื่นเต้น มีครูฝึกคอยแนะนำอย่างใกล้ชิดตัวต่อตัวนะคะ ไม่ต้องกังวลค่ะ ถึงแม้เราไม่เคยขี่ม้าเลย เราก็สามารถที่จะมาขี่ได้นะคะทุกคน มีกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจคือสามารถแปลงโฉมเป็นสาวอินเดียแดง สาวคาวบอยนะคะ เก็บภาพประทับใจไว้เป็นที่ระลึกค่ะ อีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่ระทึกใจ เร้าใจ ตื่นเต้น หัวใจเต้นแรงนะคะ ไดสเลดค่ะทุกคน เป็นกิจกรรมที่นั่งไปกับเรือยางมหัศจรรย์ ปล่อยจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำนะคะ หัวใจเต้นแรง ขอแนะนำนะคะ สำหรับกิจกรรมนี้ คนที่เป็นโรคหัวใจควรหลีกเลี่ยง กระเช้าลอยฟ้าค่ะทุกคน เป็นกระเช้าที่นั่งชมบรรยากาศจะมาเดี่ยวมาคู่ก็มีความสุข และก็สนามขับรถโกคาร์ท มีทั้งโกคาร์ทแบบเด็กๆ และโกคาร์ทแบบผู้ใหญ่นะคะ เป็นสนามขับรถจำลองนะคะ สามารถฝึกทักษะการขับรถได้นะคะ เหล่านี้เป็นแค่ส่วนหนึ่งของกิจกรรมที่ท้าทายเร้าใจสนุกสนานไร่ทองสมบูรณ์ค่ะ